เอาละครับทุกๆท่านครับ ถึงคราวที่เราเนี่ยต้องมาพูดคุยกันอีกแล้วเกี่ยวกับวงการพากย์ไทย ที่ล่าสุดนะครับก็ได้ VTuber ชื่อดังอย่างไอชาไปพากย์การ์ตูนให้อีกแล้ว และสำหรับวันนี้นะครับเราจะมีอะไรมาพูดคุยกันบ้างนั้นก็กดไลค์กด Subscribe และไปชมพร้อมๆกันเลย
声を枯らし燃える花のように闇に迷って出したら、どんなに深い後悔もかき消して残響。
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Anime Zone โซนมันของคนวัยโซนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับงานพากย์ของเรื่อง Mushoku Tensei นะครับในซีซั่นแรกนะที่กำลังจะได้ฉายในแอป Flixer ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีการลงเสียงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเตรียมฉายให้เราได้ชมกันแล้วนะสำหรับเวอร์ชั่นพากย์ไทยทีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ แต่ทว่ามันก็มีบางกลุ่มที่รู้สึกว่าเอ๊ะ VTuber อย่างไอชาเนี่ยมาพากย์ตัวละครอย่างเซลฟี่ที่เป็นตัวละครเงียบๆขี้อายขี้อายหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันไหมนะครับทางผมเองเนี่ยผมมองว่าผมไม่ค่อยมีปัญหากับไอชาที่มาพากย์นี่นะผมรู้สึกว่าไอชาเป็นคนที่เล่นเสียงได้เยอะมากนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ส่วนตัวเนี่ยก็เคยเห็นผลงานของไอชาผ่านหูผ่านตามาอยู่บ้างนะครับและสำหรับบางคนที่กำลังแบบว่าเออเคลือบแคลงใจกับการพากย์ไทยของยูทูบเบอร์ <laughs> ที่เคยไปพากย์เอ่อหลายๆเรื่องอย่างเอ่อวันพีซอย่างเงี้ยที่มันเคยทำแบบเออเสื่อมเสียชื่อเสียงกันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยทำให้วงการยูทูบเบอร์บ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่ได้ยอมรับยากๆสักหน่อยนึงแล้วนะเพราะว่าคนเขาแบบว่าอคติไปแล้วนะคนเขาไม่ค่อยจะเปิดใจกับการพากย์ไทยเท่าไหร่แต่ทีนี้นะครับสำหรับงานพากย์ในครั้งนี้เนี่ยที่จะลงใน Flixer เนี่ยและในตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับรู้สึกว่าเหมือนจะมีเขาออกมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำงานของเขาแล้วนะสำหรับไอชาเนาะก็จะมีแบบว่าเล่าประสบการณ์การไปอัดเสียงอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปดูได้ที่ Channel ไอชานะฮะซึ่ง ส่วนตัวสำหรับการมองเรื่องนี้ของผมเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าผมไม่มีปัญหาเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูซับไทยก็ดูได้นะครับอยากจะดูพากย์ไทยก็ดูได้ใน Flixer เลยนะครับเพราะว่ามีแบบสองระบบนะสำหรับวันฉายของพากย์ไทยของ Mushoku Tensei นะครับก็จะฉายในวันอาทิตย์ที่สามตุลาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับรวมไปถึงรูปแบบซับภาษาไทยนั่นเองนะก็คือเสียงญี่ปุ่นซับไตเติลภาษาไทยนั่นแหละนะครับและสำหรับซีซั่นที่สองนี้หรือว่า part ที่สองนี้นะครับก็จะมาให้เราได้รับชมในวันเดียวกันนะครับนั่นก็คือวันที่สามตุลานะครับแต่ถ้าว่าเป็นเวลาห้าทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองนะก็เรียกได้ว่ามาพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะทบทวนภาคหนึ่งใหม่นะครับและขี้เกียจอ่านซับนะครับก็สามารถไปดูแบบเวอร์ชั่นภาคภาษาไทยของ Flixer ได้นะฮะและสำหรับ Muse Thailand นะครับก็ฉาย part สองเช่นกันนะฮะแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ฉาย Mushoku Tensei เนาะ คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคลิปนี้ทำออกมาเพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้กับทาง Flixer ก็แล้วกันนะครับ เขาไม่ได้จ่ายแต่ก็อยากจะแชร์นะสำหรับใครที่มีปัญหากับเรื่องเสียงพากย์นะครับ คุณก็สามารถเลือกได้นะว่าจะพากย์ไทยหรือว่าจะเป็นซับไทยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเถียงกันนะครับ เพราะว่ามันมีฉายสองระบบเนาะแล้วถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ยมีใครรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม Anime Zone อัพคลิปรัวจังอัพคลิปบ่อยจังนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่านี่มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายซีซั่นเนาะซีซั่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรออกมาอัปเดตเยอะแยะมากมายแบบนี้แหละนะครับก็กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีข่าวคราวอะไรอีกนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังอะเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายจุ๊บๆ